อ่ะ Asterisk Blox กลับมานะครับ ก็ คอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็เพราะว่า Blox Fruits อัปเดตนะ ตามกระแสกันนิดนึงนะครับ คนเล่นแบบล่อไป300,000แล้วตอนนี้ ก็ ตอนนี้ทางแบบพวกพ้องของผมแบบเรานะเขามาไปทำผลตื่นกันครบแล้วนะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับผลตื่นทั้งสองผลเลยนะ เริ่มจากผลพระครับ
นางไล่ปั่น จบ10กว่าคน
อ่ะก็ skill แรกนะครับ skill shift นะ นี่ก็เป็น skill แปลงร่างครับเอ้ยลืมเปิดเสียงไม่ได้ดิ นี่นะมันเป็นแบบ แปลงร่างเหมือนไททันเลยนะ แค่เสียงก็เนี่ย คือ shift มันก็คือการแปลงร่างไททันนะดูดิ มันเหมือนที่แบบตัวละครไททันพูดแหละ อ่ะ skill 2นะครับ Heavenly Up อุ้ยเวลาโดดมันจะมีแบบเมื่อกี้เห็นปะนี่ เอฟเฟกต์แบบหล่อเท่ แดดได้สูงเลยเนี่ย อ่ะ Heavenly Impact นะ มันดูโง่นิดนึงอะ skill เนี้ยเอาจริงๆแต่ว่ามันก็น่าใช้ได้แหละมั้ง อ่ะ skill 4 skill C นะครับ Light of Annihilation นะชื่อแบบชื่อมันเท่มากเลยอะ มันคือชาร์จแล้วก็ปล่อยนะครับ เป็นแบบคาเมคาเมห้าเลยอะ ก็ไม่รู้ว่า damage แรงป่ะนะ แต่ว่า อัพฟุตตันครับ เลือดไม่เพิ่มนะ ตอนเราแปลงร่างลืมบอก แต่น่าจะอึดขึ้นให้ผมเดานะ อ่ะ ดูอีกรอบนะครับ skill C นะ ระยะค่อนข้างไกลนะครับ ไกลกว่า skill 1มังกรอะ อ่ะ skill V นะครับ Twilight of the God นะ อันนี้น่าเป็น skill highlight ของตัวนี้เลยนะ น่าจะกดค้าง ก็ระเบิด ค่อนข้างเท่เลยล่ะ เท่มากนะครับ ก็เป็นเหมือนโบลี่นะ มันระเบิดรอบๆนะครับ ไม่รู้ว่าใช้จริงดีป่ะนะ ผมก็ไม่ได้เก่ง Blox Fruits อะ อ่ะ skill F นะ Retribution Dash นะครับ อันนี้ค่อนข้างโง่หน่อยนะ มันคือการ dash เฉยๆนะ dash แบบเฉยๆเลยอะ
อุ้ย
นั่นแหละ
คุณ
อ่ะ ผมขอลองกันหน่อยได้ไหม
ผมเลือด8,320
เท่าไหร่อ่ะ
เหลือ5,600
5,600จาก 8,000เหรอ ไม่ค่อยแรงมากนะ แล้วก็ตอนเหมือนตอนแปลงร่างจะมีตอนแปลงร่างจะมี
จาก 8,300
damage ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะ
แป๊บนึงขอเลือดเต็มก่อน
ไม่เป็นไร damage 1,100นะครับ ตอนแปลงร่าง
ใช่1,100
อ่ะ skill นี้นะครับ Impact Heaven นะ
อย่าพึ่ง
Heavenly Impact ไม่ดู damage ตรงนี้เลยก็ได้ มันขึ้น
7,000เหลือ6,300
ไม่ได้แรงมากครับ อันนี้น่า
1,100ประมาณ 1,100
อัพฟุตไม่อัพฟุตตันใน patch เก่านะ ไม่ใช่ patch ใหม่นะ เล็งไม่ได้ด้วยนะครับ skill นี้ มันหวังผลยากมากเลยนะ
ระเบิดอุ้ยระเบิดตอนสุดท้ายด้วยฮะมันระเบิด
อ๋อ
แล้วก็ระเบิดตอนสุดท้าย
จังหวะสุดท้ายค่อนข้างแรง
2,500
dash หุย อ๋อ
จับคุบ
skill F เป็น skill จับทุ่ม
ดาเมจ 1,500
เอาเหลืองเหมือนกันนะครับ เอาเหลืองเหมือนกัน
1,500
ส่วนพวกดาบอย่างเงี้ยน่าใช้ได้ปกตินะ
1,500 1,500เฮ้ยดาบใหญ่ขึ้นตอนแรกดาบมันเล็กไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลแมกมากันตั้งแล้วกันนะ อ่ะก็มาที่ผลแม็กมาครับเพิ่งไปเปลี่ยนมานะ ก็รีวิวแบบรวดเร็วนะครับ skill แรกนะครับ Magma Shower นะกดค้างนะครับมา เอาตรงค่อนข้างคล้ายกับ
คุณ
GPO นะ
ลืมเปิด PVP
ไม่เป็นไร เหมือน GPO นะครับ skill นี้นะผมว่าต้องโดดใช้แหละ
โอ้โอ้โอ้สาม เชี่ยเอาจริงอ่ะ
อ๋อมันเผาแล้วมันติด stun ด้วยเหรอ หุ้ยแรงมากก้อน
1,300เอ้ยไม่ใช่
โคตรแรง
3,500
แรงมากแรงมากไม่แล้วติดตันปะมันไม่ได้ติดตันใช่ไหม
3,500 ไม่ติดตามเขาแค่ผมมีในพี เนี่ยมันโดนไฟเรื่อยๆอ่ะ
มันเผาเรื่อยๆโคตรแรงแต่ว่าคนไม่มีใครอยู่นิ่งๆให้เผาหรอกมั้ง อ่ะ cooldown เร็วนะครับ
แป๊บนึง
skill X นะ Volcano Assault นะครับน่าจะต้องมีศัตรูนะ มาตายซะด้วยเจ้านะ
แป๊บนึงตายแน่
แดชชนเหรอ
แรงไม่ถึงนะคุณ
เดี๋ยวค่อยดูใหม่นะค่อยดูใหม่ไม่ถึงเมื่อกี้
แล้วเราผมมีอะไรวะเจ็บปะไม่เจ็บนี่ น่ะ
skill C นะครับ Great Magma Hound นะอันนี้น่าจะเป็นหมาแหละ ปล่อยหมาไประเบิดนะไม่รู้ damage เท่าไหร่นะ
เบบี
เผาเรื่อยๆอีกแล้วส่วนใหญ่เน้นเผานะคนนี้ อ่ะเราดู skill X ใหม่
โอ้ย
อ๋อจับครับก็น่าใช้ combo ได้กับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้แหละ
เชี่ย1,500 ไอ้สัส
skill จับล็อกคล้ายๆของหนวดขามกันนะ
โคตรแรง แม็กมาโกง POP โกง
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ดูอีกรอบดิ
ไม่ใช่ได้โกงเลยแหละ
ไม่โดนแต่ว่า hitbox โคตรเล็กเลยเมื่อกี้เฉียวอย่างเงี้ยเลยอะ skill V นะครับ Volcanic Storm นะ โอ้โห
บัตรแม็กมา
หมัดของอันนี้นี่บอกใครนู่น
อุ้ย
ABA
อย่างเท่เลยอ่ะคุณ
อ่ะปล่อยเลยนะ
มาคุณลองต่อยมา ไอ้สัตว์
มันแรงตรงเผาแหละ
เดินหลบ เดินหลบก็โดน
อ่ะแล้วก็ skill สุดท้ายนะ Beast ไว้นะ ก็เป็น skill บินโง่ๆนั่นแหละ มันขี่ตัวอะไรหมาเหรอ
เฮ้ยคุณ
เสียงเหมือนเจ้าทะเลเลยอะ
เออ
ลองเชิญผมดิ
เก๋เกิน
อ๋อเหรอ
ไม่มี damage หรอก
ไม่มี อุ้ยเสียงร้องโคตรเท่อะ
มานี้นะเฮ้ย
ลองตีมาหน่อยได้ป่ะอยากรู้มันทะลุฮาคิสังเกตไหม
จังหวะ ปล่อยระเบิด
ไอเตอร์เอาใหม่ดิ
skill Z นะ
เนี่ยแซด
ไม่รู้
เนี่ย
แต่
ทะลุ
โคตรแรงอ่ะ
ว่าเผาอะโคตรแรงเลย
ทะลุทะลุทะลุยังไงก็ทะลุ
ครึ่งหลอดเลยเผา cooldown โคตรเร็วแล้วก็ คลิปนี้มันมีประมาณนี้นะ
ไหนๆคุณลองปล่อยมาดิ
ดูนะ นี่
โอ้ยแรง1,200
ระเบิด คือระวังจะค้างไว้แล้วตรงที่ค้างไว้มันจะเป็น damage มันประมาณนี้ skill ผลเนี้ย
โอ้ยตาย นั่นไงเนี่ยโอ้ดีที่เอาทหารเรือมา
combo XC ได้ละหนึ่งได้ละหนึ่ง อ่ะก็พูดทิ้งท้ายหน่อยครับว่าผลทั้งสองผลตื่นนี้นะใช้
มือ
fragment ทั้งหมด 14,500 ครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นบนจอนะเพราะว่ารีบลงคลิปเอาเป็นว่า 14,500 fragment ในการทำผลตื่นครับ
เดี๋ยวถ้ามาผ่านไปประมาณอีกแรงหนึ่งเดี๋ยวจะแก้ไขคลิป
อ่ะก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากติดตามหน่อยนะว่า ช่วงนี้กำลัง down ๆครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะอ่ะเจอกัน คลิปหน้าครับอาจจะเป็น Blox Fruits อีกก็ได้นะ เจอกันฮะ